เมื่อนั้นมันเกิดเหตุการณ์อย่างอะจำได้ปะ
อยากให้ลูกมีผัวเป็นแดนเซอร์หรอ เมื่อก่อนมีเป็นแบบ จุดๆ
ความจิ้นของน้องยูกิกับพีพีล่ะจังใดดีมาที่นี่แม่มาวางแน่
ไม่เป็นอย่างด่าข่อยด่าเลยแต่ว่าจะด่าลูกข่อยเท่านั้นข่อยก็เลย
เออเดี๋ยวที่ตัวความเป็นน้องยูกิล่ะแม่รู้สึกว่าปล่อยน้องไหมถ้าเกิดน้องจะมีฟงมีแฟนปล่อยไป
โอ้ เธอเมื่อก่อนเขาก็แสดงอยู่นี้เขาก็แสดงเหมือนกันนั่นแหละ
อยากให้แม่บอกถึงคนที่ตัดไปก่อนเพราะว่าตัดไปมันกลายเป็นประเด็นดราม่าไหมอยากให้บอกว่าไงดี
นะ โอ้ยมุ
อันทุกคนฮะจิระเล่นจิระเล่าบอกคุยกับยูกิคุยกับแม่ยูกิ <laughs> สวัสดีครับผม เอ้าอะไรยังไงทำไมเห็นในโลกออนไลน์วนถึงความด่ามาของคุณแม่อยู่มันเรื่องเด็กมันเกิดที่อย่างขึ้น
สวัสดีค่ะ บอ อันนี้เอาจริงๆอะเอาตามตรงยังไม่หูตัวเลยว่ามีมีผู้ใดว่าอหย่างไง
เออ
เพราะ นี่เป็นการอ่าเขาน่าจะตัดไปเป็นบางส่วน
เออ
ที่ไม่ได้ทั้งหมดแต่เราอะเป็นคนไลฟ์สดขายของ
เออ
จะไลฟ์ในตอตอในอ่าแอปอ่าในบ้านฟ้าบ้านอะไรต่างๆอยู่แล้วเพราะเราเป็นแม่ค้า
อ่า อ่า อืม
แต่ว่าเวลามีมีคนตอดมาอย่างที่ข่อยก็เป็นคนกิ้วสด
เมื่อนั้นมันเกิดเหตุการณ์อย่างอะจำได้ปะ มีมีคอมเมนต์ว่าอย่างไรเมื่อนั้นน่ะ
อ๋อประมาณว่าลูกเราอ่ะ เคยอ่ะ อ๋อตอนตอนอ่ะ
เรื่องคู่จิ้น
เรื่องคู่จิ้นอ่ากับกับ
เออ
อ่ากับกับแดน
อ่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้ลูกมีผัวเป็นแดนเซอร์หรอเมื่อก่อนมีเป็นแบบ จุดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็เลยบอกปล่อยผ่านแล้วเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจก็ยังมีมาอีก
เออ อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้า เธอเมื่อก่อนเขาก็แสดงอยู่นี้เขาก็แสดงเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
ก็ ก็ดูเอาบริบทมันเป็นอะไรมันก็อยู่ที่การแสดง
เออ
แต่ในวันนั้นน่ะอาจจะ action ไปอีกแนวนึง
เออ
เพราะอยู่ด้วยกับอยู่ด้วยอารมณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแม่อุ้มพูดอะไรผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงถึงใครจริงๆ
อ่า อ่า
แต่ เขาก็ยังมีมาอีก ก็ ลูกเธออันนั้นอันนี้แต่ดิฉันการันตีได้ว่าดิฉันดูแลลูกดิฉันดีมาก
อ่า
เพราะดิฉันไปกับลูกตลอด
อ่า
ก็เลยมีน้ำโหนิดนึง ก็เลยสวนขึ้นประมาณนั้นแหละอันนั้นที่ตัดไปเป็นส่วนหนึ่งนั้นคือจริง
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นอยากให้แม่บอกถึงคนที่ตัดไปก่อนเพราะว่าตัดไปมันกลายเป็นประเด็นดราม่าไหมอยากให้บอกว่าไงดี
นะ โอ้ยมุดเจ้ากระไดเวลาไปไล่ตัวมุดเจ้าออกไปให้เปิดมันก็มันก็บอกเขาไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่า
เออ
อ่าเขาไม่ได้ดูบริบทตั้งแต่แรก
เออ
แล้วยิ่งเป็นช่องต่อต่อ
เออ
มันไปย้อนดูได้ยากมากมันไม่ได้บันทึกไว้
ถูก อืม
ในบริบทนั้นดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครแต่ถ้ามันไปพาดพิงถึงก็กราบขอโทษขออภัยนะคะขออภัยนะที่นี้ไม่เป็นอย่างด่าข่อยด่าเลยแต่ว่าจะด่าลูกข่อยเท่านั้นข่อยก็เลยก็มีความนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่อุ้มก็กราบขอโทษขออภัยนะคะแต่ว่าจะพยายามไม่มีน้ำหูไม่มีอารมณ์เนาะ
เออ อ่า เออ
กับประมาณว่าตื่นต่อมาอะไรขายกาแฟอะไรขายของอย่างเงี้ยสิแม่
เออ
แต่ว่ามันก็จะมีแล้วแหละคนชอบเราแล้วคนไม่ชอบเราเนาะต่อไปก็จะไม่แบบอารมณ์ขึ้นเร็วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามัน
เออ
มันใกล้เคียงสักนิดนึงอ่ะเราก็จะไม่เป็นไรนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใกล้เคียงเลย มันไม่ได้เลยเรามาพูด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 แบบให้ลูกเราเสียหายมันก็ไม่ได้เนาะเราก็มีน้ำโหก่อนหน้านั้นอ่ะมันไปดูไลฟ์ที่บันทึกไม่ได้ไงว่าเราพูดว่าอะไรแล้วเก็บของเราไปลงแต่ตอนที่เราพูด
อ๋อ
พาดพิงเขานิดนึง กับกับบันนิดหรอกค่ะเขาอาจจะมีน้ำโหได้
อ่า
กราบขอโทษขออภัยค่ะท่านให้ได้พิษอกพิษใจทั้งไหนก็ได้ค่ะเพราะเป็นอย่างล่ะมู่เจ้ากัน
ครับ
คอยกับไม่ได้รับเอานะที่เรียกวิเขาด่าใครเหลืออะไรเงี้ย
อ่า เออเอาเอาที่นี่แม่เราพูดถึงเรื่องของความความจิ้นของน้องยูกิกับพีพีล่ะจังใดดีมาที่นี่แม่มาวางไหน
อีกแล้วอีกแล้ว อ๋อ อันนี้บริบทของเขาก็คือพี่น้อง
เออ
ในการจิ้นของเขาก็คือเขาทำงานร่วมกัน
เออ
ด้วยแม่อุ้มเป็นเจ้าของแบรนด์อุ้มรัก
อ่า
แล้วได้มีการจ้างพรีเซนเตอร์ ก็คือจ้างลูกสาวตัวเองกับอ่าน้องพีพี
อ่า อืม
บริบทของเขาคือเขาต้องได้
อ่า
เป็นคู่กุ๊กกิ๊กกันในอ่าในเรื่องของหนังในอ่าละครเรื่องเนี้ย
อ่า
อ่า เอ็ม วี อุ้มฮักอ่ะ
อ่า
ได้ดูกันหรือยังคะทางนะช่องไหทองคำเล็กก่อน
นี่ <laughs> ล่าสุดโปรโมทเพลงตอนเดียวเรา
ฝากเลยเด้อกาแฟอุ้มรักไปว่าจะมาเตียงไปหาย
เดี๋ยวที่ตัวความเป็นน้องยุกิล่ะแม่รู้สึกว่าปล่อยน้องไหมถ้าเกิดน้องจะมีฟงมีแฟนปล่อยไป
โอ้ อันนี้เขา แม่ไม่เคยปิดกั้นลูกนะเพราะว่าถามว่าอายุยังน้อยไหมน้อยสิบแปดเอง
อ่า
แต่วัยมหาลัยเราจะต้องให้เขาได้เรียนรู้
อืม
แล้วเขาก็ทำงานตั้งแต่เด็ก ชีวิตลูกอ่ะไม่เคยมีอ่า สังคมเพื่อน
อืม
ที่แบบได้ไปเดินกับเพื่อนได้ไปเดินห้างได้ไปเที่ยว ก็จะมีบ้างข่าวที่มีมาก็จะมีความจริงบ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ธรรมดา คนก็บอกว่าอุ้ยแม่อุ้มอ่ะชงจังเลยป้าชงสิคะเขาคือพรีเซนเตอร์คือฉัน
เออ
ฉันขายกาแฟก็ขายฉันขายกาแฟค่ะ
เออ ฉันขายกาแฟฉันเอาลูกฉันมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่าเป็นแบบนี้กันแล้วกัน
ใช่ค่ะแล้วแล้วพี่พีอ่ะ เขาสวัสดีค่ะ
เออเออ
เขาอยู่ในบริบทที่เขาแสดง
เออ
เอ็ม วี ด้วยกันสามสี่เรื่อง
อืม
ก็คือเขาคือคือคู่พระนางของค่าย อย่าไปคิดมากค่ะ
เออ
นะ
เอาสุดท้ายนี่ทิ้งท้ายให้แม่สำหรับเพราะว่าจะเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นรวมถึงผลงานของลูกสาวของเฮาสิจังใดดี
อ่าขอฝากหน่อยนะคะฝากฝากน้องยูกิไหทองคำด้วยนะคะอ่าแล้วก็ฝากทุกผลงานของลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นละครแล้วก็เร็วๆนี้จะมีหนังแล้วก็ฝากในบทบาทของพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์คือเป็นแบรนด์ของแม่เอง
เออ
แต่เราก็ อ่าต่อไปก็จะมีผลงานเพลงออกมาเสิร์ฟเรื่อยๆทางช่องไหทองคำเรคคอร์ดนะคะผลงานคอนเสิร์ตก็ยังมีเรื่อยๆ
อืม
แต่ให้ติดตามก็มีงานใหม่ๆก็จะมีแต่ละครกับหนัง
ได้เลยครับผมเอา
อ่า
ดราม่าเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นก็เจอได้คุณแม่ของน้องยูกิแล้วคุณแม่อุ้มเรื่องนี้ก็เอาแต่เดี๋ยวเราจะปากเราอีกซะเออ
แมน อันมันเกิดขึ้นมันไม่เจตนาที่ว่าไว้ผู้ใดด้วยค่ะ
เออ
คือเรื่องมันจบก็คือมันจบเราไม่ได้มีเจตนาจะพูดถึงใคร
เออ
แต่วันนั้นเราโดนกวนประสาทเฉยๆ เรา
เพราะว่าผมเห็นเอ้ยคือเป็นทั่วแห้งแท้สินะ
โอ้มันเป็นธรรมดาค่ะเพราะว่ามันมันตัดในช่วงหนึ่งเพราะว่าในการไลฟ์ต่อๆมันเข้าไปย้อนดูไลฟ์ไม่ได้
อืม
ว่าบริบทก่อนหน้านั้นอ่ะเราพูดถึงอะไรกันมาแล้วเราโดนด่าเรื่องอะไรมาเราก็ทนแล้วล่ะแต่ว่าเราก็แค่ชี้แจงเผอิญชี้แจงในความที่มันแบบ
อ่า มีอารมณ์พ่อมา
นิดนึงกราบขอโทษขออภัยนะคะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าทุกคนจะตัดสินว่าตรงนั้นมันคืออะไรอะไรแม่อุ้มน่ะผ่านตรงเนี้ยมาได้แบบ กับลูกมาสักพักหนึ่งแล้วเราพอเข้าใจนะคะกราบขอโทษขออภัยจริงๆถ้าไม่โดนใจใครหรือไม่ถูกใจใครแต่ว่าบ่มีเจตนาจะจริงๆไม่มีเจตนาจะพาดพิงเขาเลยนะ
อ่า
แต่เพียงแต่ว่าหนูอ่าแม่อุ้มอ่ะผิดตรงที่ว่ามันไปกล่าวถึงคนอื่น
อืม
แต่ว่าจริงๆอะตอบโต้กับเขาเพราะว่าพยายามบิ้วให้ดิฉันตอบโต้จังเลย ว่ามันเรื่องจริงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วดิฉันก็ประเภทประเภทแบบชอบพูดความจริงต่อหน้าสื่ออย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่อยากถามดอกเดี๋ยวมันศึกษานะมาต่ออยากให้
บอบอค่ะบอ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 
อยากให้ตอบแค่เรื่องไม่นานพอแล้ว
ค่ะแค่นี้ล่ะ
อ้าวโอเคหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เลยครับ